มุนอีกครั้งค่ะ หยุดค่ะ หยุดค่ะอ่ะหมุนอีกครั้งหนึ่งหมุนอีกครั้งหนึ่งหยุดรอ รอแม่ก่อน แม่ปรุงอาหารก่อนนะ
แม่ปรุงอาหาร
อืมให้แม่ปรุงอาหารก่อน
อืมมาเคลียร์มีมาเคลียร์
มีสมาธิ รู้จักรอคอย รู้ไหมครับ ให้แม่ cooking ก่อนนะ
อืมยืดไปถึงขนแล้ว
เห็นไหม โอเคอ่ะหมุนอีกครั้งค่ะ หยุด อ่า นั่งลง ขอมือครับ อีกข้างครับ
ยังไวยังไวอีกครั้งได้ไหม
อ่าโอเค อีกข้างหนึ่งอ่า โอเค อีกข้างนะครับ อ่า โอเค หมอบลงครับ
อืมก็จะได้ได้
อ่ะยังครับ ยังนะ ห้ามกินนะ รอก่อนนะครับ
แล้วแม่ cooking เหรอ
อ่ะเดี๋ยวแม่ปรุงก่อน ปรุงแป๊บนึงชึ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 คนคนคนอ่ะนั่งลงครับ
ปรุงอีกแล้วเหรอ
นั่งลง อ่ะหมอบค่ะ
สงสารตุ่นว่ะ
ยังค่ะ โอเค
อืมเอา